ท้องฟ้าในยามค่ำคืนของเมืองผิงหูมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน กลายเป็นฉากหลังของโดรนแปลอักษรเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีภาพของม้าซึ่งเป็นนักษัตรประจำปีนี้ด้วย ตามมาอีกด้วยหลายภาพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรและเมืองโบราณในเมืองผิงหูค่ะ การแสดงโดรนแปลอักษรในครั้งนี้นะคะ มีการใช้โดรนมากกว่า เจ็ดร้อย ลำเลยเลยมีการบังคับบินขึ้นไปเหนือท้องฟ้าอย่างพร้อมเพรียงนะคะ สร้างบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองได้เป็นอย่างดี นอกจากการแสดงโดรนแล้วค่ะ ก็ยังมีการจัดโคมอีกนะคะ มีโคมไฟ สี่สิบห้า ชุดบริเวณรอบทะเลสาบตงหู ที่ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ตารางเมตรค่ะ ถือว่านี่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามในเมืองผิงหูนะคะ โคมรูปต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องราวทางวัฒนธรรมดั้งเดิม บรรยากาศเฉลิมฉลองปีมะเมียด้วยนะคะ พร้อมกับการเชิดมังกรและกายกรรม สร้างสีสันความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมค่ะนักท่องเที่ยวเขาบอกเลยการได้ชมนะคะการแสดงโดรนเนี่ยสามารถแทนการชมดอกไม้ไฟได้ ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์การฉลองตรุษจีนในรูปแบบใหม่ค่ะ
看完这个无人机表演，我感觉我们现在中国的科技真的非常的发达。
ขณะที่บางคนบอกว่าตื่นเต้นจริงๆนะคะกับการแสดงโคมและการแสดงทางวัฒนธรรมที่มีให้ชมมากมายค่ะ